เดี๋ยวเรามารู้จักกับต้นตำลึงนะคะตำลึงฝรั่งนะคะ อันนี้ทานได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวมีนาจะมาแนะนำอันนี้ยอดเขาจะออกสักๆกระเคืองระคายหน่อยนะคะภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Hopfen นะคะ ทางเยอรมันใช้ดอกของเขา ยอด Hopfen นะจะสักๆนะคะไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ไปกินดิบเดี๋ยวจะติดคอสักๆคอนะคะ เอาไปผัดก็ได้นะคะทางเยอรมันเขาจะใช้ดอกนะคะ เอาไปสกัดทำเบียร์บางพื้นที่เขาจะปลูกเป็นพวงขึ้นไปสูงเป็น10 เมตรนะคะแล้วถึงเวลาเขาก็จะลากต้นลงมานะคะ เอาดอกเขาจะเอาเฉพาะดอกไปทำเบียร์นะคะ เบียร์นี่ก็สกัดมาจากหลายอย่างนะคะใช่ว่าจะมาจากเฉพาะข้าวมาจากข้าวโอ๊ตแป้ง จากพืชหลายๆอย่างนะคะเบียร์ แล้วก็ อันนี้เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เอามาสกัดทำเบียร์เขาจะเอาดอกมาทำเบียร์เรียกว่า Hopfen นะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บกันจ้าไหนๆเราก็ ผ่านมาแล้วเราก็จะเอาไปด้วยนะคะ นี่ก็คือขึ้นชื่อว่าเบียร์เยอรมันเลยนะคะยอด Hopfen เราจะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ มีนาไม่ดื่มเบียร์ มีนาก็จะไปทานนะคะ เนี่ยยอดสวยๆเลยจ้ะยอด Hopfen นะคะ เยอรมันประเทศเยอรมันขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ ที่มีเบียร์เยอะที่สุดนะคะและน่าลองที่สุดนะคะ และเบียร์ประเทศเยอรมันก็ใช่ว่าจะแพง นี่คือยอด Hopfen นะจ๊ะ วันนี้เรามาเดินปั่นจักรยานไม่ใช่เดินขอโทษค่ะเรามาปั่นจักรยานวันนี้เราก็มาชมธรรมชาติแล้วก็เก็บผักกลับบ้านไปด้วยนะคะ ไหนๆแล้วก็ปั่นจักรยานแล้วเราจะไม่ให้เสียเวลา ช่วงนี้ยอดกำลังอ่อนๆนะคะดอกยังไม่ออก อีกนานค่ะดอกเขาจะออกเป็นพุ่มเป็นเครือเลยนะคะ เป็นพุ่มเป็นเครือ นี่ค่ะ บางคนก็จะเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อให้ว่าตำลึงฝรั่งนะคะ ตำลึงฝรั่ง แต่จริงๆเขาเป็นชื่อเยอรมันคือ Hopfen เอาไปสกัดเบียร์นะคะนี่เอาไปสกัดเบียร์จ้ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ผักสวยๆ ด้านหน้านี้เริ่มยอดเล็กแล้วนะคะ เราเอาแค่นี้ไปก่อนเดี๋ยวเราไปด้านหน้าเราไปหาผักเพิ่มเติมอีกนะคะ มีนาก็มาเจอยอดตั๊กแตนกำลังขึ้นสวยๆค่ะ นี่คือยอดตั๊กแตนนะคะที่ โอ้ยอันนี้ดึงมาทั้งโคนเลยค่ะ มันหลุดมาแล้วก็เลยจะเอาไปทั้งโคน ที่เราเรียกกันว่ายอดตั๊กแตนนะคะ ยอดตั๊กแตนนี่เป็นพืชที่มีพิษอยู่ด้านในนะคะสะสมพิษนะคะ ก็คือถ้าเขาแก่หรือเมล็ดเขาจะมีพิษที่รุนแรงนะคะ ถ้าช่วงที่ยอดอ่อนๆใครจะทานก็ทานได้นะคะ เป็นผักยอดตั๊กแตนที่อร่อยรสชาติหวานกรอบอร่อยดีมากไป เยี่ยมยกมือให้แล้วค่ะ5คะแนนเต็มเลยถ้าให้5คะแนนนะคะ แต่เราไม่ควรทานมากนะคะ ถ้าทานมาก จะสะสมพิษนะคะ เป็นอะไรที่อร่อยมีนามาเจอมีนาก็จะไปกินเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าไม่กินแต่เราต้องกินให้มีขอบเขตนะคะ ไม่ควรกินมากเกินไป เรากินตอนช่วงที่ยอดอ่อนๆนะคะ ดอกเขาจะเป็นสีชม ดอกเขาจะเป็นสีชมพูเป็นพุ่มที่สวยมาก นะแต่สำหรับคนไทยเจอตรงไหนก็จะเขาเรียกว่าอะไร จะเก็บไปกินหมดเลยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะแตกยอดมาเต็มกอนี่ค่ะ ตอนนี้เขาเพียงแค่เริ่มออกนะคะ เริ่มออกมีนาก็มาเจอพอดี เสร็จเรา ไม่ทานเยอะเกินขนาดนะคะทานให้มีขอบมีเขตนะคะแล้วช่วงที่แก่ๆก็ไม่ควรจะทานนะคะ คือเมล็ดของเขานี่มีพิษรุนแรงนะคะ เดี๋ยวมีนาจะมานั่งเล่าให้ฟังว่าทำไมเราเรียกยอดตั๊กแตนกันนะคะ ทำไมเราถึงเรียกยอดตั๊กแตนอันนี้ก็หลุดมาทั้งกอ ไม่ว่ากันนะคะไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวเขาก็พุ่งมาใหม่ สังเกตดีๆนะคะ เขาจะมีหนวด เขาจะมีหนวดเขาจะมีปีก เขาจะมีปีกนะจ๊ะ เรามองดีๆเหมือนตั๊กแตนไหมจ๊ะเหมือนตั๊กแตนไหม เหมือนใช่ไหมจ๊ะ นี่แต่ละยอดแต่ละใบ มาสังเกตดูเลยค่ะเหมือนตั๊กแตนนะคะ เราก็เลยพากันเรียกยอดตั๊กแตนนี่จ้า ทานได้นะคะแต่ว่าทานให้มีขอบเขตไม่มากเกินไปนะคะทานเป็นระยะระยะแล้วช่วงที่เขาแก่แล้วมีลูกมีผลก็ควรหยุดทานนะคะเป็นการสะสมพิษนะคะ เขาไม่ขึ้นในสมุดและในตำราว่าทานได้นะคะเพราะว่าถ้าเขามีพิษจะไม่ขึ้นว่าทานได้นะคะ ยอดตั๊กแตนจ้าดอกเป็นสีชมพูนะจ๊ะ อันนี้มีนาก็มาเจอผักกาดหินหรือผักกาดหินจ้า ข้างทางจะปั่นจักรยานก็สะสมผักกลับบ้านนะคะ ดอกเหลืองๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเลยนะคะ ผักกาดหินนี่มีรสชาติออกขมๆนะคะ นี่ดูนะคะ ดอกเขาจะคล้ายพุ่มๆดอกพกครีจิ๋วนะคะ นี่เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะคะ เราก็จะเอานี่ดอกๆนี่ไปค่ะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกจ้า ผักสวยๆข้างทางค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ แถวนี้ไม่มีหมาเดินค่ะ มีแต่จักรยานค่ะ เราอยู่บ้านนอกค่ะ ถ้าเป็นในเมืองนี่หมาจะเดินเยอะเลยนะคะ อันนี้เราได้ผักยอดผักเหลืองไปสะสม อันนี้ไม่ใช่ยอดคะน้านะจ๊ะ เป็นผักกาดหินจ้ะ เราจะมาเอายอดไหนที่ยังไม่ค่อยบานนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาข้างหน้าต่อค่ะ ตรงนี้ยอดกำลังอ่อนๆเลยค่ะ ส่วนมากแล้วเขาจะเรียกกันว่าผักกาดสนิมจ้ะ ภาษาเยอรมันจำไม่ได้จ้ะ ตรงนี้ยอดอ่อนๆค่ะ ดอกเขาจะเป็นพุ่มเล็กๆนะคะ เหมือนพอกโครี่นะคะ เหมือนพอกโครี่นะคะ นี่ตรงนี้ยังไม่บานจ้า มาเอาตรงนี้ก่อนค่ะ เขาเริ่มแก่แล้วนะคะ ก้านเขาเริ่มแก่ เดี๋ยวเราจะไปคัดเอาที่บ้านอีกทีนึง อันไหนแก่แล้วก็ตัดออก เรามาเอาเฉพาะยอดอ่อนๆจ้ะ มีแต่ยอดเลยจ้ะ มีแต่ดอกอ่อนๆ เดี๋ยวขอเอาไปใส่ตะกร้าก่อนค่ะ นี่จ้าตรงนี้ยัง สวยๆจ้ายังอ่อนๆอยู่นะจ๊ะยอดยังดอกยังไม่ทันบานนะคะ ผักกาดสนิมจ้าที่เราเรียกกันอยู่นะจ๊ะ ออกขมขม ขมขมปะแล่มปะแล่มแต่ถ้าเราไปนึ่งเอาไปแกง ก็จะไม่ค่อยขมนะคะ นี่จ้ะ ผักอยู่ข้างทางค่ะ ผักอยู่ข้างทาง เดี๋ยวขอตรงนี้อีกก้อนหนึ่งค่ะ เขาเริ่มเหนียวแล้วนะคะแต่แค่เหนียวนะคะถ้าไปลวกก็อ่อนนะคะ วิวสวยๆค่ะ นี่ก็ป่าข้าวสาลีนะคะ ป่าข้าวสาลีหรือป่าข้าวโอ๊ตนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ เขาปลูกข้าวที่นี่